เปิดประวัติเด่นดอกประดู่ดาวตลกดังเล่นมุกสุภาพที่จากไปไม่มีวันกลับ กลายเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้งเมื่อนักแสดงตลกพิธีกรชื่อดังเด่นดอกประดู่ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย แปดสิบ ปีท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของคนในครอบครัวรวมถึงคนสนิทคนในวงการบันเทิงและแฟนๆที่ทราบข่าว เด่นดอกประดู่มีชื่อจริงว่าบรรพต วีระรัตน์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ทางด้านการศึกษา ศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม และเคยเป็นนักเรียนดุริยางค์กองทัพเรือ และเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของกองดุริยางค์จึงใช้ชื่อฉายาว่าดอกประดู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือนั่นเอง จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง เด่นดอกประดู่เข้าสู่วงการบันเทิงโดยมีผลงานภาพยนตร์เรื่องเด่นดวงเดือนกับสุดหัวใจในปี สองพันห้าร้อยสิบหก และมีผลงานเด่นจากภาพยนตร์เรื่องเทพบุตรตาติ้งโหน่ง นอกจากนี้ยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องอื่นๆอีกมากมาย อาทิ สิงห์ดง ห้าผู้ยิ่งใหญ่ ห้าแผ่นดินเพลิง เขี้ยวเสือเล็บสิง รักเธอเท่าช้าง สาวใช้แม่เอ่ย ผ่าโลกบันเทิง ปล้นลอยฟ้า ร้อยป่า เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีผลงานละครอีกมากมายอาทิ แหวนสวาท ขบวนการคนใช้ เทพบุตรผู้ไร้ทวน ชาวเขื่อน เศรษฐีลูกทุ่ง ศรีธนนชัย ลอดลายมังกร อีเปรี้ยว ตลาดแตก นวลนางข้างเขียง เป็นต้น สำหรับในส่วนของการเป็นนักแสดงตลก เด่นเป็นนักแสดงตลกในสมัยเดียวกันกับเด๋อดอกสะเดา ตูดอกกระโดน ดีดอกมะดัน ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีการตั้งชื่อคล้ายๆกัน อีกทั้งยังเคยแสดงตลกร่วมคณะเดียวกันกับเด๋อดอกสะเดาและเทพโพงาม โดยใช้ชื่อคณะว่าเด่นเด๋อเทพ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เด่นดอกประดู่ได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงตลกที่เล่นมุกสุภาพไม่หยาบโลนหรือลามก ทางด้านงานพิธีกรเคยเป็นผู้ผลิตและพิธีกรรายการโทรทัศน์ไม่ลองไม่รู้ออกอากาศทางช่องเก้า ยาวนานกว่า สิบสี่ ปี อีกทั้งยังทำธุรกิจผลิตดินเกษตรผสม โดยใช้ชื่อว่าไม่ลองไม่รู้ และเคยเปิดร้านเบเกอรี่มิตรเบเกอรี่อีกด้วย ทางด้านชีวิตส่วนตัว เด่นดอกประดู่สมรสกับสุวพันธ์อุบลชาติหรือเจ๊ตือ นักแสดงสาวซึ่งพบรักกันเมื่อครั้งร่วมงานแสดงนั่นเอง ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ